พามาชมฟอร์มยักษ์ของหยกจักรพรรดิ FH46 ค่ะ จะบอกว่าโค้ดนี้ที่เป็นไฮบริดนาคนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนาะเพราะว่ามีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ เก็บเข้าสวนกันไปหลายท่านเลย สวัสดีค่ะพี่เก้
สวัสดีครับผม
ตัวนี้เป็นอะไรยังไงเอ่ย
ตัวนี้เป็นไฮบริดจันนาอีกตัวหนึ่งเลยที่ได้เรื่องของอัตลักษณ์ฟอร์มใบสวยงามเนาะเป็นความผสมผสานระหว่างบุษราคำกับจันนาคได้ลงตัวเลยนะครับ สังเกตนะครับมีความใบกลมหูชิดเนาะแล้วก็ได้ความอัตลักษณ์ปลายใบของจันนาคนะครับ
ฟอร์มสวย ใบสวยมากค่ะพี่ๆดูนี่คือจริง ๆ น่าจะเป็นฟอร์มเต็มเลยนะคะ
ใครอยากได้ไม้ที่ได้ฟอร์มใหญ่ๆ ฟอร์มเขาเรียกนะเหมือนฟอร์มประกวดอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นไม้ที่น่าจับตามองเลยครับผมลักษณะเขาคือก้านแดงนะครับ มีการเข้าสีได้เหลือง แล้วก็มีความเฉดส้ม เท่าเฉดส้มของบุษราคำเป็นโทนสีสว่างไฮบริดนาคที่เป็นโทนสีสว่างเนาะ
เหมือนจะออกแนวเข้าน้ำตาลนิดนึงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พามาชมก้านค่ะพี่เก้ก้านตัวนี้มีอัตลักษณ์แตกต่างกับบุษราคำยังไงเอ่ย
ตัวนี้เป็นก้านแดงนะครับ มีความด่างลายขึ้นก้านเนาะแล้วก็มีความ เหลือบขึ้นเสี้ยนนะครับ ตัวนี้
นี่สวยมากค่ะ มาชมให้ใกล้ๆ นี่ค่ะก้านสวยมากค่ะ แล้วก็ฟอร์มสวยมากค่ะ ฝากไปติดตามพี่ๆที่เก็บไม้FH 46 หยกจักรพรรดิเข้าสวนกันด้วยค่ะ
เขียวหยกที่สวยงามเลยครับตัวนี้
โอ้สวยนี่อันนี้ยังไม่กางใบดีนะ นี่ใบล่าสุดนะคะ พอกางใบดีนะ
ครับ
นี่พี่ๆดูฟอร์มทรงใบ
เฉดสีในระบบปิดนี่ต้องไปดูกันอีกทีว่าจะเข้าได้ถึงแค่ไหนเนาะ
สวยมากค่ะหยกจักรพรรดิพัดพัดค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เก